สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างกันโมซาวเทคนะครับ จะพามาดูรูปแบบการติดตั้ง Power Amp 4 Channel กับ การจัดการลำโพงนะครับ ตู้ลำโพง Power 4 Channel เนี่ย หลายๆ คนนำมาใช้นะครับ ในการจัดการลำโพงแบบ 4x4 หรือ 8x8 นะครับ จากภาพที่เห็นนี่เป็นรูปแบบ ถ้าเป็น power 4 Channel 2 ตัวก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการใช้งาน 8x8 4x4 นะครับ เพราะว่ามันแยกอิสระนะครับ แต่ที่จะนำมากล่าวนำมาพูดถึงวันนี้นะครับ สำหรับ เป็นการใช้งานสำหรับ แท่นเดียวนะครับ แท่นเดียวใช้ตู้ลำโพง 8 ตู้หรือ 4 ตู้นะครับ จะเป็น sub bass 4 ตู้กลางแหลม 4 ตู้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ เราจะ นำมากล่าวถึงก็คือการใช้ power แท่นเดียว นี่นะครับคือรูปแบบสรีระของ power 4 channel นะครับ ลักษณะของเขานะครับ ลักษณะของเขาจริงๆแล้วก็คือ ส่วนมากนะครับ โดยมากเลยนะครับ ก็จะใช้ หม้อแปลงร่วมกัน หรือ หม้อแปลงร่วมกันแล้วก็ แยก ภาคจ่ายไฟออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนละ2 channel นะครับ เท่าที่เห็นมาก็คืออาจจะมีหม้อแปลง1หม้อแปลงนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ switching นะครับ switching ก็อาจจะมีการแยก ภาคจ่ายไฟ นะครับ แยกภาคจ่ายไฟออกมาเป็น2ชุดเลยนะครับ2ชุดหม้อแปลงเลยนะครับ ก็ ชุด 1 2 แล้วก็ 3 4 อยู่ด้วยกันนะครับ หน้าตาโดยรวมนะครับ หน้าตาโดยรวมเขาก็จะ ด้านหน้าเขาก็จะมีปุ่ม volume ทั้งหมด 1 2 3 4 4 ชุดนะครับ 4 ชุด มีไฟแสดงสถานะ ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆกับ power amp stereo ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าเป็นข้างละ2 channel นะครับ ก็เป็นข้างละ2 channel มา ขยาย มาแบ่งภาคแบ่งโซนออกมา หรือ พูดง่ายๆก็คือซ้ายขวาซ้ายพ่วงซ้ายขวาพ่วงขวานะครับ รูปลักษณ์ของเขาด้านหน้าด้านหลังด้านหลังนะครับ ก็จะมี Input นะครับตัวอย่างลักษณะของเขาจะมีลิงก์มี Input แล้วก็มี speaker คือที่เสียบ speakon สำหรับตู้ลำโพงทั้งหมด 4 ช่อง นะครับ Input 4 ช่องนะครับ สำหรับบางเครื่องเขาก็จะมี ช่องปุ่มปรับ parallel สำหรับพ่วง สัญญาณ เข้าทั้งหมด 4 ช่องเลยนะครับแต่อันนี้ ส่วนมากเขาจะแยกลักษณะ power amp นะครับที่เราเห็นนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างตัวนี้จะเป็น แบบหม้อแปลงนะครับแบบหม้อแปลง แล้วก็จะมีภาคจ่ายไฟแยกซ้ายขวานะครับที่เห็นเหลืองๆอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหม ครับ ถ้าเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ switching นะครับก็จะมีหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์ตัวเล็กๆ2ตัวนะครับ อันนี้ก็คือแยกซ้ายขวาเหมือนกัน ซ้าย2 channel ขวา2 channel นะครับเขาจะแยกกันอยู่นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้จากภาพนะครับถ้าเราแยกอิสระมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาการ ดึงกระแสต่างๆนะครับไม่ว่า สมมติว่าเราใช้ ตู้ลำโพงเล็กกับตู้ลำโพงใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหา ทีนี้เรามาดูรูปแบบที่มันอาจจะมีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาในการใช้งานนะครับหลายๆคนเจอนะครับ อย่างรูปแบบที่1นะครับ channel 1 2เป็น sub bass channel 3 4เป็นกลางแหลมอย่างที่เราเห็นนะครับ การ ถ้าเป็นแบบ ภาคจ่ายไฟที่เป็น switching แยกข้างก็จะไม่มีปัญหา นะครับ แบบนี้ นะครับจะไม่มีปัญหาการโหลดกระแสนะครับการโหลดกระแส นะครับเพราะว่า ต่างคนต่างรับไฟมานะครับ switching แยกข้างนะครับ2 2 2 switching แต่ถ้าเป็น switching เดียวนะครับ อันนี้ก็จะต้องแยก balance ให้ถูกอาจจะใช้รูปแบบที่2นะครับ อันนี้ในกรณีนี้แต่ อันนั้นภาพที่เห็น เป็นเพียง เป็นทางทฤษฎีนะครับเป็นทฤษฎีนะครับในการติดตั้งนะครับในการจัดการลำโพงนะครับ ทฤษฎีอย่างนี้นะครับอย่างภาพที่2เนี่ยเราเข้าใจว่า มันจะเกิดความ balance นะครับแต่ปัญหา จากการปฏิบัตินะครับจากประสบการณ์นะครับ ถ้าเราใช้ช่อง1 Channel 1 เป็น sub bass Channel 2 เป็นกลางแหลม Channel 3 เป็น sub bass Channel 4 เป็นกลางแหลมเนี่ย ในทฤษฎี มันจะเกิดการ balance ในการใช้กระแส แต่ในการปฏิบัตินะครับ ในการปฏิบัติ ในกรณีที่2เนี่ย ในการปฏิบัตินะครับ เนื่องจากว่า1 2เนี่ยเขาใช้ภาคจ่ายไฟร่วมกัน 3 4 ใช้ภาคจ่ายไฟร่วมกัน ปัญหาที่มักจะเกิดนะครับ ความถี่ต่ำนะครับ เมื่อเราเร่งอัด sub bass เต็มที่ ในขณะที่เราใช้กลางแหลมครึ่งหนึ่ง นะครับ channel ที่ 3 กับ channel ที่4 channel ที่ 2 กับ channel ที่ 4 ครึ่งหนึ่ง มันก็จะอาจจะเกิด ปัญหาขึ้นได้นะครับ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ ความถี่ต่ำเมื่อเราเปิดสูงๆกระแสมันไหลสูง แต่มันอยู่ใน switching เดียวกันนะครับ มีโอกาสที่ มันจะไป รบกวน ตู้ลำโพงตู้เล็กนะครับทำให้ ขาด นะครับ ดอกขาดง่าย network ไหม้ได้นะครับ อันนี้คือทฤษฎีกับการปฏิบัติ มันจะย้อนแย้งกันนิดหนึ่งนะครับ มันจะย้อนแย้งกันนิดหนึ่ง นะเท่าที่ ผมเห็นมานะครับ เรามาดูรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ ในการ ติดตั้ง นะครับ ในรูปแบบ ที่1นะครับ ในรูปแบบที่ 1 ในกรณีที่เราแยก 1 2 เป็นเบสเลย ให้อยู่ใน ภาคจ่ายไฟอันเดียวกัน อันนี้ผมว่า ในทฤษฎีนะครับเขาบอกว่า หลายๆคนมักจะวิจารณ์ว่า กระแสมันจะไหลมาทางนี้เยอะสัญญาณกระแสมันไหลมา ทาง sub bass เยอะ แต่ ในการปฏิบัตินะครับ แม้กระแสมันจะมาเยอะ แต่มันเป็น switching หรือว่าเป็นภาคจ่ายอันเดียวกัน ครับ มันจะสามารถอัดได้เต็มที่โดยไม่ไปรบกวน ดอกกลางแหลม นะครับ เพราะดอกกลางแหลมมันอยู่ใน ภาคจ่ายไฟอีกอันหนึ่ง นะครับ ผมอันนี้ จะ save ได้มากกว่านะครับ ในรูปแบบที่1นะครับ ในรูปแบบที่ 1 จะ save ได้มากกว่า มาดูรูปแบบที่2นะครับ เมื่อเราใช้ 1 1 2 3 4 นะครับ เบสแหลมเบสแหลม เบสกลางเบสกลางเนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จากประสบการณ์ในการปฏิบัตินะครับ แม้กลาง channel ที่ 2 กับ channel ที่ 4 เราจะ ลด volume ลงมาถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ยังเกิดปัญหานะครับ เพราะว่า เราหมุนเบสเต็มที่ ภาพทางทฤษฎีมันดูเหมือนมัน balance นะครับ มันดูเหมือน balance นะครับ แต่ความไม่ balance ก็คือดอกลำโพงครับ sub bass 18 นิ้ว กลางแหลม 12 นิ้วนะครับ อยู่ในภาคจ่ายไฟอันเดียวกัน ในทฤษฎี balance นะครับ แต่ในการปฏิบัติ กลางแหลม จะขาดนะเท่าที่ผมเห็นนะครับ กลางแหลมจะขาดง่าย ถ้าท่านเล่นไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมง มักจะเกิดปัญหา ปัญหาจะเกิดที่ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง เมื่อเราเปิดเบสหนักๆเนี่ย ความร้อนมันสูงนะครับ ดอก sub bass ถ้าเป็นดอกที่กำลังวัตต์ไม่ balance นะครับ ไม่ถึง power amp ดอกอาจจะไหม้ก็ได้นะครับ แต่ปัญหา ที่จะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นก็คือกลางแหลมนะครับ ฉะนั้น สรุปง่ายๆนะครับ ในการปฏิบัติในแนวทางปฏิบัติจากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ ดอกกลางแหลมจะทน เราควรจะแยกดีกว่า เอากลางแหลมมาไว้ 3 4 sub bass 1 2 นะครับ อาจจะค้านกับ หลายๆเนี่ยคนนะครับ อาจจะค้านกับหลายๆ แนวความคิดหลายๆ คนนะครับ แต่อันนี้ ผมนำมาพูด ในรูปแบบของประสบการณ์การใช้งานนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานนะครับ อาจจะค้านนะครับ กับ หลายๆ แนวความคิดหลายๆ คน นะครับ จึง อยากจะนำมา พูดคุยแล้วก็นำมาให้ หลายๆ คนได้คิดนะครับ หากใครมีแนวความคิดยังไงที่มันต้านกันที่มัน ย้อนแย้งกัน ก็ ฝากนะครับผู้มีประสบการณ์นะครับนำ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับก็อยากจะรู้นะครับ อยากจะสัมผัส หลายๆ คนใช้ power amp ตัวเดียวนะครับ4 channel แต่สำหรับคนที่ใช้หลาย ๆ แท่นไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในการแยกนะครับแยกแท่น แต่การใช้แท่นรวมจะต้องพิจารณาหน่อยหนึ่งนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม